แต่งดอกนี่ เหนื่อยนะพี่นะทำคนเดียว
เหนื่อย ไม่ครับแต่งานนี้ต้องหาแรงงานแล้ว คนเดียวไม่ทันแล้วครับ
เออใช่ครับโอ้ตั้งแต่โคนยันเลยครับท่านผู้ชมตั้งแต่โคนยันยันปลายอ่ะนะครับ
ครับ อันอันนี้ต้องต้องแรงงานช่วยแล้วไม่ได้แล้ว
เนี่ย ครับ อ่าไม่เห็นเราต้องใช้จิ๊บเลยนะครับอ่าก็ไม่ได้ไปฉีดท้องกิ่งมันก็มาของมันได้ไงก็ไม่รู้นะผมงงนะพี่
ไม่ดีถ้า
งงมากเลย
ถ้าอย่างนี้ก็นอนกลางมุ้งรอนะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ครับ ไม่ได้เพ้อฝัน
ทุกกิ่งอาจารย์ทุกกิ่งเนี่ยเราไม่ต้องไว้กิ่งห้าลูกก็ได้กิ่งแล้วสองลูกก็เต็มแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกกิ่ง
ที่ผม ให้พี่ฉีดสะสมธาตุอาหารเนี่ยนะครับก่อนการสะสมธาตุอาหารผมบอกให้พี่ล้างดินให้ผมหน่อย
ครับ
นะฮะ
ล้างครับ
ล้างดิน
ครับ
นะล้างครั้งเดียวไหมฮะ
สองครั้งครับ
สองสองครั้งเลย
ครับ
อ่า
ครั้งแรกแล้วก็ทิ้งห้าวันครับ
อ่าครั้งแรกแล้วก็ทิ้งห้าวันแล้วก็มาครั้งที่สอง
ครับ
อัตราส่วนของซุปเปอร์เคลียร์ก็อยู่ที่สองขวดครึ่ง
สองขวดครึ่งน้ำพันลิตรครับ
ต่อน้ำพันลิตร ยุ่งยากไหมพี่
ไม่ครับก็ไม่ยากไม่ยากครับง่าย
<laughs> ง่ายเลยทำสองครั้งจากนั้นเราก็ผสมไข่มอง
ครับง่าย ครับ
หนึ่งขีดนะครับแล้วก็เสบียงพัดสามขีดต่อน้ำสองร้อยลิตรใช่ไหมฮะ
ครับ
สะสมต่อมาผมถึงให้งดเป็น
เอ่อ
ขึ้นเสบียงอย่างเดียว
ครับ
ขึ้นเสบียงอย่างเดียวพอมาถึงเดินทางมาถึงสักรอบที่สองรอบที่รอบที่สามแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ผมก็ให้ขึ้นเสบียงอย่างเดียวซึ่งเป็นพลังงานคาร์โบไฮเดรตพลังงานคาร์โบไฮเดรตมีความจำเป็นมากนะฮะต่อการออกดอกต่อการนำมาใช้ในเรื่องของการออกดอก
ครับ
นะครับ ก็ สรุปว่าเป็น สองถุงต่อน้ำหนึ่งพัน
ครับใช่
นอกนั้นก็บวกยาแมลง
ใช่ครับใช่
อ่ายาแมลงแล้วก็สารจับใบไหม
ฉีดยา จะไปมีบ้างครับ
อ่าจับใบมีมั่ง
แล้วก็ ผมตอนหลังมาก็ใช้ซุปเปอร์เคลียร์ช่วยด้วย
อ่าซุปเปอร์ซุปเปอร์เคลียร์ช่วย
ช่วยด้วยคือช่วยช่วย ช่วยเรื่องเชื้อราผมไม่ได้ใส่ยาเชื้อราครับเนี่ย
ทุกต้นที่นี่นะครับเพื่อนๆครับหลังจากเราได้มีคำแนะนำนะฮะให้ผสมซุปเปอร์เคลียร์ขึ้นไปฉีดพ่นขึ้นทางใบด้วยอัตราเท่าไหร่นะฮะขึ้นทางใบ
ผมผมใส่ห้าห้าร้อยต่อน้ำพันครับ
ห้าร้อยซีซีต่อน้ำพันเท่านั้นไม่ได้สิ้นเปลืองอะไรเลยแต่สามารถที่จะระงับยับยั้งการเกิดเชื้อไลซอกโทเนียหรือว่าโรคใบติดนะฮะหรือจะเป็นแอนแทรคโนสนะฮะใบไหม้เนี่ยนะฮะได้เลยหรือจะเป็นฟิวซาเรียมนะฮะที่เกิดกินตามยอดใบ นะบริเวณส่วนปลายนะครับไม่มีแล้วรากเน่าโคนเน่าไม่เห็นจะต้องไปขูดไม่เห็นจะต้องไปทาไปถากไปสับเลยการให้น้ำ
ครับเรื่องให้น้ำครับเพราะว่าเรา ก็โทรหาอาจารย์บ่อยๆก็เพราะว่าบางทีเราไม่รู้จังหวะให้น้ำขนาดไหนอะไรเงี้ย
ปริมาณขนาดไหน
ครับก็เลย บางคนบอกว่าให้มากไป บางคนก็บอกให้น้อยไปดอกจะแดงบางคนก็บอกว่าถ้าเกิดให้มากเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นใบ
อืม ครับ
ครับผมก็เลย เอาไม่รู้แกก็โทรหาอาจารย์อย่างเดียวโทร
ครับ
อาจารย์บอกเท่าไหร่ก็เท่านั้น เราก็ทำตาม
ผม ให้พี่ใช้กี่นาที
ก็เริ่มจากสิบนาทีครับ
อ่าเริ่มจากสิบนาทีไปก่อนช่วงโน้นยังยังมีฝนอยู่ป่าปลาย
ใช่
นะยังมีฝนอยู่ป่าปลายพอเวลาฝนไม่ตกเราก็มาให้สิบนาที
ครับ
ทีนี้พอฝนทิ้งช่วงไปนานๆอ่าพี่ผมให้พี่เพิ่มเป็นยังไง
ก็ขยับมาเป็นสิบห้าแล้วก็มายี่สิบ
อ่า ยี่สิบนะครับ
ทวนทีละห้าครับ
อ่าแล้วก็มาเป็นสามสิบ
ครับ
อย่างนี้นะฮะอ่าตามสภาวะความแล้งการทิ้งช่วงของฝนที่นี่ก็ใช้แพคโคด้วย
ใช่ครับใช่
อ่าผมให้ใช้เท่าไหร่ฮะแพคโค
เออ
สามขวดต่อน้ำพัน
น้ำ น้ำน้ำพันครับสามขวดน้ำพัน
อ่า อ่าสามขวดต่อน้ำพันนะครับ มันก็ออกอีก
ครับ
นะครับบางคนว่าไม่ไม่ได้นะต้องสี่ขวดต้องห้าขวดเอาที่สบายใจนะครับเอาที่สบายใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราพี่น้องจะต้องมาดูว่าสภาพต้นทุเรียนของเราอยู่ในสภาพไหนการสะสมธาตุอาหารเราให้ธาตุอาหารกลุ่มไหนเข้ามาเป็นองค์ประกอบด้วยนะฮะอ่ะ ต่อมานะครับ เรื่องของการ ที่ดอกออกนะฮะตามท้องกิ่งทุกกิ่งเลยพี่ อ่าคือพี่น้องเขาก็พูดกันล่ำลือกันเยอะมากเลยว่าเอ้ยก่อนที่จะดอกจะออกเราจะต้องไปเปิดตาดอกตามท้องกิ่งฉีดเข้าไปตามท้องกิ่ง ที่นี่พี่ทำไง
ไม่ได้ทำไงครับก็ฉีดตามใบปกติเนี่ยครับ
ครับ
ไม่ไม่เคยฉีดแต่ปีกายปีกายผมฉีดครับเพราะว่าเราไม่รู้
อืม อ่า แล้วออกไหมปีกาย
ก็ <laughs> อย่างที่ว่าครับกระปิดกระปอยนะครับ
แล้วผลผลิตทั้งหมดในสวนได้เท่าไหร่ปีกาย
ได้ตันนิดๆ
<laughs>
มาปีนี้ก็คือ
นี่
อาจารย์ก็สอนมาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันมันมันไม่เกี่ยวให้ฉีดปกติ
ครับ ครับ
ผมก็เลยฉีดปกติเลยครับก็มันก็มันก็ออก
ก็ฉีดปกติมันก็ออกของมันปกติไม่เห็นจะต้องผมไม่ให้ไปฉีดตามท้องกิ่งเลยเอาต่อมาของพี่เห็นดอกออกมาก็เป็นพุ่มเป็นพวงยืดยาวเนี่ยพี่ได้ใช้จิบเบอรินไหม
ยังไม่เคยใช้อะไรเลยครับ <laughs> ยังไม่เคยใช้อะไรเลย
อ่า
ครับ
ครับ
ก็ก็ ก็ก็อาจารย์บอกไม่ได้ต้องใช้อะไรผมก็ไม่เคย
ไม่เห็นต้องใช้
ครับก็ผมก็ไม่ใช้ครับ
ครับ ก็ในถังที่ผมให้ใช้ก็มีแค่เสบียง
ครับ
เออ
แล้วก็อันอันนั้นนิดนึง
ก็ อ่าซุปเปอร์เคลียร์
ครับ
อ่าซุปเปอร์เคลียร์นิดนึงเท่านั้นเอง
ครับ
มันก็ยืดของมันตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพประกอบนี่แหละนะครับมันก็จะเป็นตามนี้ ฉะนั้นไอ้เรื่องนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับอยู่ที่ความเชื่อของแต่ละท่านก่อนดอกเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะหางแย้ไหม นะครับ ผมให้พี่ทำอะไรนะ
ก็หลังจากนี้ก็ล้างดินก่อนครับ
อ่าล้างดินก่อนช่วงนี้ล้างดินก่อน
ครับ ล้างดิน
ล้างล้างสารแพคโคออก
ครับ แล้วก็ก่อนหางแย้ไหมก็ก็ต้องใส่
ก่อนหางแย้ไหมสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ครับ ก็
นะครับก็จะให้ สิบห้าส่วนศูนย์
ครับ
อ่าเพื่อเพิ่มแคลเซียมไนเตรตนะครับไปเสริมสร้างผนังเซลล์ของขั้วของดอกของเขานะครับให้มีความแข็งแรงเพราะว่าช่วงนั้นจะมีการยืดการแผ่การขยายแล้วก็ขึ้นลูก เท่ากับประมาณปลายนิ้วก้อยนี่แหละนะครับซึ่งจะต้องมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลยนะครับช่วงหนึ่งที่ผมให้พี่เขาฉีดพ่นก็คือเฉพาะพลังงานคาร์โบไฮเดรตเท่านั้นนะฮะก็คือเสบียงพลัสในอัตราสองถุง
ครับ
สองกิโลนั่นแหละนะครับต่อน้ำ หนึ่งพัน
พันครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับพลังงานคาร์โบไฮเดรต เราสะสมสะสมสะสมฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้ถ้ามันจะมีฝนตกมาสักครั้งหนึ่งหรือว่ามันจะมียอดอ่อนมาสักครั้งหนึ่งผมก็ไม่กลัว เพราะเรามั่นใจครับว่าเราไม่ได้ ให้ธาตุอาหารกลุ่มไหนที่จะไปส่งเสริมยอดใบให้ มันพุ่งพรวดออกมามีการแผ่กลางออกมาได้ ฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันแต่ผมไม่กลัวแล้วก็ผมก็ให้พี่สมเจตไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าเราไม่ได้ให้ธาตุอาหารที่จะส่งเสริมการสร้างยอดใบ มันออกมาเดี๋ยวมันก็จะแก่ทั้งทั้งที่ใบยังเล็ก ที่นี่นะฮะสิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นเลย คือความผิดพลาด การใช้ยา พี่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก่อนแต่งแขนงครับแต่งแต่งแขนงก็ผมไปเจอเพี้ยแป้งตามโคนแขนง
อืม ครับ อ่าก็รายงานมาที่ผมเลย
ครับก็รายงานอาจารย์แล้วผมก็เลยบอกอาจารย์บอกว่าให้กำจัดก่อน
ครับ อืม
ผมก็ไปที่ เขาขายยานะครับไปไปบอกเขาว่าผมบอกผมบอกว่าต้องการกำจัดเพี้ยแป้งนะเขาก็เน้นเน้นว่าตัวนี้ครับตัวนี้ครับผมก็เอาเขาให้มาฉีด
อืม ครับ
ผมก็เอามาเน้นฉีดเลยเน้นเน้นฉีด ฉีด ผมก็บอกว่าอันนี้มันผ่าดอกได้ไหมอะไรได้ไหมเขาบอกได้หมดได้หมดผมก็เลยฉีด
อ่า
ฉีดไปปรากฏว่าดอกที่มัน
ปรากฏเป็นไงฮะ
ดอกที่มัน
กำลังจะผุดออกมา
ครับกำลังผุด
เป็นเป็นตาปูตาปาหมดแล้ว
มันปิ่มปิ่มแล้วครับมันออกมาแล้ว พอฉีดไป ท้องกิ่งมันแห้งหมดเลยมันก็
แห้ง
ครับแล้วก็ไอ้มัน
ขึ้นคราบขาวไว้
คราบขาวแล้วก็ฝ่อ
เรื่องนี้นะครับภาพสะท้อนนี้ผมอยากจะส่งไปถึงเพื่อนๆนะครับเพื่อเพื่อป้องกันการเสียหายที่จะเกิดขึ้นสวนนี่คือสวนที่ท่านนะฮะ ฝากชีวิตจิตใจเอาไว้ที่เขาด้วยหวังว่าเขาจะให้ผลผลิตมาให้ท่านได้เอาไปขายนำเงินมา จุนเจือครอบครัวนะครับเรื่องแบบนี้ไม่สมควรเกิดขึ้นและยาที่ตามท้องตลาดมีจริงๆด้วยนะครับถ้าฉีดแล้วทำให้ดอกฝ่อหลุดร่วง อันนี้จะเกิดขึ้นจาก ผู้ขายนะฮะไม่มีความสันทัดกรณีว่าด้วยเรื่องของยานะครับอันไหนมันยาฉีดได้ฉีดไม่ได้อันไหนยาร้อนอันไหนยาเย็น อันนี้ผมฝากเพื่อนๆนะครับได้พินิจพิเคราะห์พิจารณาดีๆนะครับก่อนที่มันจะเสียหายก่อนที่สวนของท่านมันจะพัง นะครับ